ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ การหารพหุนาม ครูก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนนะคะ เนื่องจากครูติดภารกิจนะคะ การหารพหุนามนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ครูจะพานักเรียนหารเอกนามด้วยเอกนามก่อนนะคะ การหารเอกนามด้วยเอกนามก็คือการใช้หนึ่งพจน์อะหารด้วยหนึ่งพจน์ก่อนนะคะ เป็นการหารที่ง่ายที่สุดละนะคะ การหารเอกนามนะคะ ให้นำค่าคงตัวหรือตัวเลขมาหารกันนะคะ ส่วนตัวแปรเนี่ยให้มาหารกันโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลัง เรามาทบทวนสมบัติของเลขยกกำลังก่อนนะคะ สมบัติของเลขยกกำลังในการที่หารกันนะคะ a กำลัง m หาร a กำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ นี่คือสมบัติของเลขยกกำลังที่เราเอามาใช้นะคะ หมายความว่าถ้ามีฐานเหมือนกันหารกันเมื่อไหร่ปุ๊บ ตัวแปรเหมือนกัน ถ้าหารกันเราจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ลองทบทวนนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ x กำลังห้าหารด้วย x ยกกำลังสามนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าฐาน x กับฐาน x เหมือนกันหารกันได้นะคะ วิธีการหารเลขกำลังก็คือฐานเหมือนกันยุบเลยเขียนตัวเดียว x นะคะ แล้วก็ใช้เลขชี้กำลังตัวบนตั้งลบเลขชี้กำลังตัวล่างนะห้าลบสามก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองอันนี้ค่ะคือความรู้พื้นฐานที่จะเอามาใช้ในการคำนวณในการหารเอกนามด้วยเอกนามนะคะ นักเรียนต้องพึงระลึกเสมอเลยว่าฐานเหมือนกันเท่านั้นถึงจะหารกันได้นะคะ ฐานเหมือนกันเท่านั้นจะหารกันได้โดยเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ เมื่อนักเรียนจำในเรื่องของเลขยกกำลังได้แล้วนะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนเอาเอกนามมาหารเอกนามนะคะ ตัวอย่างที่สิบนะนะหน้าสิบหกนะคะ ตัวอย่างที่สิบจงหาผลหารต่อไปนี้นะคะเรียกมาดูข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งเอกนามนะหารกับอีกหนึ่งเอกนามนะคะเอกนามคือการเขียนในรูปของการคูณกันใช่ไหมเนี่ยหนึ่งเอกนามหารด้วยเอกนามนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ อันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งเอกนามหารเอกนามเนี่ยมันสามารถเขียนอยู่ในรูปของการหารในรูปแบบของเศษส่วนก็ได้นะคะ จะได้เป็น x กำลังสาม y กำลังสองนะคะ ก็คือตัวหน้าคือตัวตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วยตัวหารนะคะ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยคือความหมายเดียวกันนะ จะเขียนในรูปของการหารด้วยเครื่องหมาย หรือจะเขียนในรูปของการหารที่ในรูปของเศษส่วนนะมีความหมายเหมือนกัน นี่คือตัวตั้ง นี่คือตัวหาร ครูเขียนให้อยู่ในรูปนี้นักเรียนจะได้คุ้นเคยนะคะ เพราะว่าเวลานักเรียนไปเจอข้อสอบข้างนอกหรือข้อสอบส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ เศษส่วนนะคะ พออยู่ในรูปนี้ปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าค่าคงตัวเป็นหนึ่งกับเป็นหนึ่งใช่ไหมคะสัมประสิทธิ์ของมันนะคะไม่มีก็คือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งทีเนี้ยหนึ่งหารหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งเราก็ไม่เขียน นะต่อไปเนี่ยจะทำการหารเลขยกกำลังที่ฐานเป็น x ค่ะ x ยกกำลังสามหารด้วย x ยกกำลังหนึ่งนะอย่าลืมนะตัวนี้มันมีเลขหนึ่งแต่เราไม่ได้เขียนกำลังหนึ่งใช่ไหม x กำลังสามหาร x กำลังหนึ่งนะคะฐาน x เนี่ยจะรวมกันได้ค่ะเป็น x กำลังสามลบหนึ่งนะคะส่วน y ยกกำลังสองหารด้วย y ยกกำลังหนึ่ง นะคะก็จะเป็นใช้สมบัติการหารเหมือนกันนะคะก็จะเป็น y ยกกำลังสองลบหนึ่ง นั่นก็เอาเลขชี้กำลังลบกันนะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสามลบหนึ่งได้สอง y ยกกำลังสองลบหนึ่งได้หนึ่งพอทีเนี้ยเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งแล้วเราไม่ต้องเขียนกำลังหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ต้องเขียนค่ะ เขียนแค่ x กำลังสอง x กำลังสอง y ค่ะแต่ y กำลังหนึ่งเรารู้กันว่า y กำลังหนึ่งนะคะแค่นี้เสร็จละ ตอบ นี่คือวิธีการทำ เอกนามหารเอกนามค่ะเราก็จะใช้ เรื่องสมบัติของการหารเลขยกกำลังมาช่วย นะคะ ต่อไปโจทย์ข้อที่สองนะคะอันนี้ก็คือหนึ่งในเอกนามเหมือนกันนะคะ สิบห้า x กำลังสอง y กำลังหนึ่งนะคะแล้วก็หารด้วยสาม x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูในหน้าถัดไปนะคะ ข้อสอง นะเปิดไปที่หน้าถัดไปนะคะ อันนี้เลขข้อนะคะเลขข้อข้อสองนะ มี สิบห้า x กำลังสอง y หารด้วย สาม เอ็กซ์ วาย นะคะครูจะเขียนให้อยู่ในรูปของการหารที่อยู่ในรูปของเศษส่วนให้ดูเป็นอย่างนี้นะคะเครื่องหมายหารก็เปรียบเสมือนเศษส่วนนะแล้วก็ สาม เอ็กซ์ วาย ค่าคงตัวค่ะนักเรียนสัมประสิทธิ์หารกันได้เลยค่ะนักเรียนใช้การตัดทอนแบบเศษส่วน นะสาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า นะแล้วก็จัดการรวมตัวแปรที่เหมือนกันนะคะฐาน x เห็นไหมคะ x กับ x อาจจะรวมกันได้นะคะข้างหน้าเหลือห้า x เนี่ยมันหารกันใช้สมบัติการหารของเลขกำลังนะเอาเลขชี้กำลังสองลบหนึ่ง นะจะได้เป็น x ยกกำลังสองลบหนึ่ง y อ่า y อ่า y กำลังหนึ่งกับ y กำลังหนึ่งทั้งคู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะคิดได้สองแบบนะจะคิดเป็น y กำลังหนึ่งลบลบหนึ่งก็ได้นะคะหนึ่งลบหนึ่งมันก็เป็นศูนย์ นะมันก็เป็น y กำลังศูนย์นะคะตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ค่ะจะเป็น y กำลังศูนย์ซึ่ง y กำลังศูนย์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะปรากฏว่า นักเรียนใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะลูก อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหม ปรากฏว่าตัวแปร y หายไปเป็นหนึ่งละ นะคะ แต่ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยครูอยากจะสอนวิธีลัดนักเรียนนะคะ นักเรียนดูนะคะ y กำลังหนึ่งกับ y กำลังหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า y กับ y เนี่ยมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ นักเรียนก็ใช้ y ตัด y ได้ แม่ y ไงลูก y หนึ่ง y y หนึ่ง y เห็นไหม ตัดกันมันก็กลายเป็นหนึ่งนักเรียนก็จะได้ไม่ต้องเขียนไม่เหลือแล้ว y นะคะ y หนึ่ง y y หนึ่ง y ตัดไปเลยนะคะ หรือถ้านักเรียนจะเอามาลบกันด้วยสมบัติของเลขกำลังมันก็ไม่เหลืออยู่ดี กลายเป็นหนึ่งอยู่ดีนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ คิดเลขต่อนะคะ สรรพสิทธิ์เหลือแค่ห้า ส่วนตัวแปร x นั้น x ยกกำลังสองลบหนึ่งก็เหลือ x ยกกำลังหนึ่งนะ แต่หนึ่งเราเขียนกันไหมล่ะ ไม่เขียนลูกนะ เราก็เขียน ห้า x เฉยๆ ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันคือกำลังหนึ่งนั่นแหละ นะคะ ข้อตกลงกันว่ากำลังหนึ่งเราไม่เขียน นะคะ ตอบ ห้า x ค่ะ ข้อนี้ จำอันนี้ไปใช้นะคะ ถ้าตัวบนกับตัวล่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ นักเรียนตัดเลยลูกตัดทอนนะคะ เหมือนเราท่องแม่สุคูณเลยนะคะ เหมือนมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ ตัดแล้วเหลือหนึ่ง นำวิธีนี้ไปใช้นะ เพื่อ จะได้คิดเลขเร็วขึ้น นะคะ ต่อไปข้อสาม นะ นี่ก็จะเป็นการหาร เอกนามด้วยเอกนามเหมือนกัน เลขสามคือเลขเลขข้อนะคะ อันนี้เป็นเอกนามอยู่ในรูปของการคูณกันทั้งหมดทุกตัวเลยเนี่ย สัมประสิทธิ์เป็นสี่นะคะ x กำลังหก y กำลังสี่ z กำลังหนึ่ง อันนี้เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วย ตัวหารนะคะ x กำลังห้า y กำลังสาม ถ้านำมาเขียนอยู่ในรูปของ การหารนะคะ ที่ติดอยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้ สี่ x กำลังหก y กำลังสี่ z ส่วน x กำลังห้า y กำลังสาม นะคะครูไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเนี่ย ครูแค่เขียนเอานี้ตัวตั้งไว้ข้างบน เอาตัวหารไว้ข้างล่าง ครูเปลี่ยนรูปอยู่ในรูปของ การหารแบบในรูปของเศษส่วน ตัวบนเนี่ย มีสัมประสิทธิ์เป็นสี่ ตัวล่างเนี่ยมีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนะ สี่หารหนึ่งไงก็ต้องได้สี่ นะคะ จะคิดอีกแบบนึงก็คือตัวเลขมัน มันไม่ได้ทำอะไรเลยนักเรียนนะ มันก็เลยเหลือตัวเดิมนะคะ ต่อไปตัวแปร x นะ x กำลังหก เดี๋ยวใส่สีให้ x กำลังหกกับ x กำลังห้านะคะ y รวมกันได้นะคะ แต่ z ไม่ต้องรวมกับใคร z ไม่มีเพื่อนให้รวมเลย z อยู่ตัวเดียวนะ ตอนนี้นักเรียนก็จะต้องทำ x ก่อน x กำลังหกหาร x กำลังห้า มันก็คือ x กำลังหกลบห้านะคะ ส่วน y กำลังสี่หาร y กำลังสาม มันก็คือ y กำลังสี่ลบสามนะคะ ส่วน z ยกกำลังหนึ่งเนี่ย ไม่ทำอะไรกับใครเลยเนี่ย ก็เขียน z กำลังหนึ่งไว้เฉยๆนะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็คิดเลขค่ะได้เป็น สี่ x นะ x กำลังหกลบห้าเหลือหนึ่งกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งนะคะ y กำลังสี่ลบสามนะก็คือ y กำลังหนึ่งแล้วก็ตามด้วย z กำลังหนึ่งตอบ สี่ x y z นะนี่คือคำตอบนะเนี่ยคือการหารเอกนามด้วยเอกนามนะใช้สมบัติของเลขยกกำลัง ตัวแปรเนี่ยมันจะหารกันได้ก็ต่อเมื่อเป็นตัวแปรชนิดเดียวกันเท่านั้นจำเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังให้ได้นะลูก เลขยกกำลังเนี่ยฐานเหมือนกันเท่านั้นถึงจะรวมกันได้ หนูจะเอา y กับ x มารวมกันไม่ได้นะคะ หนูจะรวม x กับ z ไม่ได้นะคะ หนูจะรวมแค่ฐาน x กับฐาน x เข้าด้วยกันเท่านั้นนะ แล้วก็ y กับ y ด้วยกันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ z z ไม่ได้มีเพื่อน ไม่ได้มีใครเป็นคู่ก็ไม่ต้องไปรวมกับใคร เนี่ยทำแบบนี้ค่ะนะคะต่อไปเป็นการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะ การหารพหุนามก็คือหารหลายพจน์อะนะหารหลายพจน์ด้วยพจน์หนึ่งพจน์เดียวนะแสดงว่าตัวตั้งมีหลายพจน์มากเลย แต่พอตัวหารตัวหารมีพจน์เดียว เอาหลายพจน์มาหารพจน์เดียวนะคะ ขอทำให้ดูเลยนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจ การหารพหุนามด้วยเอกนามเนี่ยมันจะมีสมบัติในเรื่องของเศษส่วน ความรู้พื้นฐานในเรื่องของเศษส่วนเข้ามานิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรียนดูสังเกตโจทย์ข้อที่หนึ่งนะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้างบนเนี่ยนี่คือเอกนามหนึ่งพจน์บวกกับเอกนามหนึ่งพจน์นะเอกนามเขียนอยู่ในรูปของการคูณกัน แต่อันนี้มันไม่ใช่คูณแล้วมันเป็นบวก แสดงว่ามันเป็นตัวแยกพจน์และเครื่องหมายบวกเนี่ย อันนี้หนึ่งพจน์ อันนี้หนึ่งพจน์ เป็นสองพจน์ สองพจน์ก็คือพหุนามค่ะ อันนี้มีสองพจน์นะสังเกตเครื่องหมายบวกจะเป็นตัวขั้นพจน์ ข้างล่างนี่มีพจน์เดียวค่ะนะคะในระดับม หนึ่ง หนูจะเรียนแค่นี้นะลูกก็คือการหารด้วยหนึ่งพจน์นะจะไม่มียากกว่านี้นะคะ ข้างบนมีกี่พจน์ก็ตามนะคะถ้าข้างล่างมีหนึ่งพจน์ปุ๊บนะดูโจทย์ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์เดียวกันนะคะ ดูวิธีทำครูกำลังจะทำให้ดูนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย นี่คือเลขข้อนะลูก ดูก่อนว่าข้างบนเนี่ยมีกี่พจน์ เครื่องหมายบวกลบจะเป็นตัวขั้นพจน์ แสดงว่าข้างบนมีสองพจน์ แต่ข้างล่างมีพจน์เดียว นี่เปรียบเสมือนเศษส่วนนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนบอกว่ายังไงนะคะสามารถเขียนแยกเศษส่วนเป็นของใครของมันได้นะตัวส่วนเนี่ยเห็นไหมมันยาวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนตัวส่วนเป็นของใครของมันเลยค่ะ พจน์หน้าก็ส่วนด้วย ห้า เอ็กซ์ วาย พจน์หลังก็หน้าตาเป็นยังไงก็ส่วนด้วย ห้า เอ็กซ์ วาย นะคะ วิธีคิดจะคล้ายๆ หนึ่งบวกสามส่วนห้านะคะนักเรียน มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนห้า บวกกับ สามส่วนห้า แบบนี้ค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบกับเรื่องของเศษส่วนนะคะ ตอนที่นักเรียนเรียนตอนเด็กๆอะค่ะ หนึ่งบวกสามส่วนห้า เขียนแยกได้นะคะ แยกเป็น หนึ่งส่วนห้า บวก สามส่วนห้า ก็ได้นะคะ จะยุบส่วนหรือจะแยกส่วนได้ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ย ในเรื่องของพหุนามนะคะ ถ้าเศษส่วนยาวทั้งหมดแบบนี้นะคะ เราจะแยกเป็นตัวส่วนของใครของมันค่ะนักเรียนนะคะ เมื่อใช้ความรู้พื้นฐานของเรื่องเศษส่วนเข้ามาช่วยแบบนี้แล้วนะคะ จะทำให้เรามองการหารนะคะอยู่ในรูปที่มันง่ายขึ้นนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้อง อ่า แยกให้ออกว่าข้างบนเนี่ยตัวตั้งมีกี่พจน์นะคะ เครื่องหมายบวกลบเนี่ยจะเป็นตัวขั้นพจน์จำไว้นะคะ มีสองพจน์แล้วนะ ข้างล่างน่ะมีพจน์เดียวนะคะ แยกเลยค่ะ แยกตัวส่วนเป็นของใครของมันนะคะ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง y เห็นไหมหารด้วย ห้า เอ็กซ์ วาย เครื่องหมายบวกก็เขียนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็พจน์หลัง สิบ เอ็กซ์ วาย กำลังสองนะคะ หารด้วย ห้า เอ็กซ์ วาย นะคะ แค่แยกตัวส่วนออกเป็นของใครของมันนะคะ แล้วก็ทำการหารด้วยเอกนามหารเอกนามทีละอัน ทำแบบเอกนามหารเอกนามเลยค่ะ ทำอันนี้นะ ได้คำตอบมาเท่าไหร่ก็เขียน แล้วก็บวกกับ ก็อันนี้ทำแบบเอกนามหารเอกนามอีก ก็จะได้คำตอบออกมา อีกอันหนึ่ง เนี่ย แค่นั้นจบค่ะ นักเรียน เรามาดูตัวนี้นะ ทำแบบเอกนามหารเอกนามใช่ไหม ห้า กับ ห้า เนี่ย เป็นค่าคงตัว ตัดทอนได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะ ต่อไป x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งนะ ก็จะเป็น x ยกกำลังสองลบหนึ่ง y ทำไม y ตัดได้ y ตัด y ตัวบนกับตัวล่างถ้าเหมือนกันตัดทิ้งไปเลย เราก็จะได้ว่าข้างหน้านี่นะคะ คิดออกมาแล้วเนี่ย เหลือแค่ x กำลังสองลบหนึ่ง บวกกับนะคะ ตัวหลังก็คิดแบบเอกนามหารเอกนามนั่นแหละนะคะ ใช้ตัวเลขเนี่ยหารกันนะคะ ตัดทอนแบบเศษส่วน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะ สองส่วนหนึ่งก็เหลือสองไงคะเนี่ยเหลือสองนะ ต่อไปมาดูตัวแปร x นะคะ ตัวแปร x กับตัวแปร x เป็นไงลูก x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่งใช่ไหม ตัดทิ้งนะ ก็จะเหลือแค่ y กำลังสองกับ y กำลังหนึ่งที่ต้องเอามาลบกันนะ ก็จะเป็น y กำลังสองลบหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปเลยก็คิดเลขค่ะ พจน์หน้าเนี่ย x กำลังสองลบหนึ่งก็เหลือ x ยกกำลังหนึ่ง แต่เลขหนึ่งไม่ต้องเขียนนะคะ กำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนหนึ่ง บวกกับสอง y ยกกำลังสองลบหนึ่งนะคะสองเนี่ยมันคูณกับ y ยกกำลังสองลบหนึ่งอยู่ก็คิดแต่ y กำลังสองลบหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ y กำลังหนึ่งแต่ก็ไม่ต้องเขียนกำลังหนึ่งนะคะ ตอบเท่านี้ค่ะ x บวก สอง y นะคะ ตอบแค่นี้เลยนักเรียนไม่ต้องบวกกันนะคะเพราะว่าเอกนามจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อเป็นตัวแปรที่เหมือนกันเท่านั้นแต่ตัวแปร x กับตัวแปร y รวมกันไม่ได้นะคะตอบแค่นี้แหละค่ะ x บวก สอง y นะคะทริคก็จะมีเท่านี้นะคะวิธีการจะมีแค่นี้เลยนะการหารหลายพจน์ด้วยหนึ่งพจน์ ต่อไป มาดูข้อสองนะคะ ข้อสองเนี่ยก็จะเป็นการหารหนึ่งพจน์สองพจน์ รู้ได้ไงสองพจน์นี่ไงเครื่องหมายลบเนี่ย นะโชว์อยู่เนี่ยบวกลบจะเป็นตัวขั้นพจน์อะถ้าใครจำไม่ได้ก็เขียนไว้ก็ได้ บวกลบ จะเป็น ตัวขั้น ตัวขั้น พจน์หรือขั้นเอกนาม นะคะ เนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ยขั้นพจน์เลยนี่หนึ่งพจน์นี่สองพจน์เห็นไหมเอกนามอยู่ในรูปของการคูณกันไงนี่สิบหกคูณ x กำลังสี่นี่หนึ่งพจน์ ยี่สิบแปดคูณ x กำลังสามนี่อีกหนึ่งพจน์แต่ทั้งหมดเนี่ยมันหารเลยเนี่ยเห็นเศษส่วนยาวๆไหมลูกทั้งหมดเนี่ยมันหารด้วยหนึ่งพจน์ เราใช้สมบัติของเศษส่วนเข้ามาช่วยเลยเราเอา สิบหก x กำลังสี่เนี่ยนะคะ เอกนามเนี่ยหารด้วยแยกออกมาเป็นลบ สี่ x ตัวนี้เนี่ยดันเป็นเอกนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นลบก็ต้องแยกออกมาเป็นลบนะแล้วก็ลบกับ นะลบกับ ตัวนี้เครื่องหมายลบนะคะดึงออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด x กำลังสามหารด้วย ลบ สี่ x เครื่องหมายลบของ ยี่สิบแปด อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลบอยู่ตรงนี้แล้ว ยี่สิบแปด x กำลังสามก็จะดึงมานะคะตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบแปด x กำลังสาม ต่อไปหารด้วยลบ สี่ x นะตรงนี้ ก็จะกลายเป็นเอกนามหารเอกนามละตรงนี้ก็จะเป็นเอกนามหารเอกนามละเห็นไหมคะ เราก็จะใช้วิธีการใช้เอกนามหารเอกนามเลยนะคะดูตรงนี้นะคะแต่เอกนามของเราดันมีเครื่องหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ต้องคำนวณเครื่องหมายไปด้วยนะคะบวกหารลบ ได้ลบค่ะเนี่ย นะบวกหารลบได้ลบค่ะ แต่สิบหกกับสี่เนี่ยค่ะตัดทอนได้ค่ะตัดทอนแบบเศษส่วนเลยนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหกนะคะดังนั้นสัมประสิทธิ์หรือค่าคงตัวจะเหลือสี่ ต่อไป x กำลังสี่กับ x กำลังหนึ่งนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กลางมาลบกันค่ะสี่ลบหนึ่ง นะก็ได้ x กำลังสี่ลบหนึ่ง นะเรียบร้อยนะคะเอกนามหารเอกนามตัวแรกได้ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคำนวณต่อเนาะต่อไป ลบกับ นะคะมาดูเอกนามหารเอกนามตรงนี้นะคะบวกหารลบ ได้ลบค่ะนักเรียน นะยี่สิบแปดหารสี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังหารตัวหลังอยู่นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ส่วน สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะ ก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งเห็นไหมลูก เจ็ดส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับเจ็ด ตัวสุดท้าย x กำลังสามกับ x กำลังหนึ่ง นะรวมกันได้ค่ะนะเพราะมันเป็นฐาน x เหมือนกัน ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ สามลบหนึ่ง นะคะต่อไป จะเป็นการคำนวณคิดเลขต่อนะคะ จากพจน์นี้เนี่ยนะคะ ตัวที่ยังไม่อยู่ในรูปผลสำเร็จคือตรงนี้ค่ะ ที่ยังไม่ได้รวมกันนะ นะแต่สัมประสิทธิ์ตรงนี้เขียนเหมือนเดิมนะ สัมประสิทธิ์ไม่ได้ทำอะไรคำนวณอะไรกับใครเลยนะ ได้ลบ สี่ x ยกกำลัง ตัวนี้ สี่ลบหนึ่ง ได้สาม นะแต่จากตัวนี้เนี่ยลบคูณลบเนี่ยเป็นบวก นะแล้วก็เจ็ดก็นะเจ็ดก็ยัง เขียนตามมาเป็นเจ็ดนะคะแล้วก็ x กำลังสามลบหนึ่งก็คือ x กำลังสอง ค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่านี้แหละค่ะนักเรียน เพราะว่า x กำลังสามกับ x กำลังสองเนี่ยมันรวมกันไม่ได้นะ บางทีถ้านักเรียนทราบว่ามันยังไม่เป็นผลสำเร็จเนี่ย นักเรียนต้องพยายามรวมให้มันเป็นผลสำเร็จถูกไหม เอกนามจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อเป็นเอกนามคล้ายเท่านั้นนะ เอกนามคล้ายคือเอกนามที่เป็นตัวแปรชุดเดียวกันเท่านั้น อันนี้มันคนละชุด ตัวแปรไม่เหมือนกัน x กำลังสามกับ x กำลังสองอ่ะ นะเอกนามต้อง มีตัวแปรที่เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลยถึงจะรวมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ตอบแค่นี้ค่ะ จบ นี่คือการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะ นะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องระวังนะคะก็คือ ในเวลาที่นักเรียนหารนะคะ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงเครื่องหมายด้วย ถ้ามีเครื่องหมายมาค่ะนักเรียน นักเรียนต้อง คำนึงถึงเครื่องหมายในการหารเครื่องหมายด้วย บางคนก็จำไม่ได้อะนะ บางคนก็จำไม่ได้ว่า หารเครื่องหมายเป็นยังไงนะ ลองมาดูนะ บวกหารบวกได้บวกนะ บวกหารลบได้ลบ ลบหารบวกได้ลบ ลบหารลบได้บวกนะ นี่คือการหารเครื่องหมายนะ นะคะ ถ้าเรียนไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวนักเรียน กอกรอวิดีโอคลิปดูเอานะคะ ค่ะ นี่คือการหาร ใช้สมบัติของเลขกำลังในการหาร ต่อไป ข้อสาม อ้าว ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสาม ข้อสามเนี่ย นักเรียนดู ตัวตั้งก่อน ตัวข้างบนเนี่ย มีกี่พจน์ไหนลองตอบครูตอบ ในใจว่ามีกี่พจน์ เราดูแล้วเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่ามันมีกี่พจน์ บวกลบจะเป็นตัวขั้นพจน์ไงเนี่ยบวกลบเป็นตัวขั้นพจน์อ่ะถ้าบวกลบเป็นตัวขั้นพจน์แสดงว่านี่หนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์เห็นไหม พอนักเรียนทราบว่ามันมีสามพจน์ปุ๊บเนี่ยแล้วนักเรียนจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันถูกหารด้วย สามเอ็กซ์ หารด้วยพจน์เดียวค่ะ อันนี้คือพหุนามสามพจน์ถูกหารด้วยหนึ่งพจน์ จัดการแยก แยกตัวส่วนให้เป็นของใครของมันเลยหาร สามเอ็กซ์ นะเครื่องหมายลบเนี่ยดึงออกมา เป็นตัวขั้นระหว่างพจน์แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ เหลือแค่ เก้าเอ็กซ์ กำลังสอง ส่วน สามเอ็กซ์ เครื่องหมายตัวนี้ดึงออกมานะคะบวก มันก็จะเหลือตรงนี้แค่ สิบแปดเอ็กซ์ สิบแปดเอ็กซ์ หาร สามเอ็กซ์ นะ มีกี่พจน์ก็ไม่รู้นักเรียนนะคะถ้ามันหารทั้งหมดนะคะด้วยหนึ่งพจน์เนี่ยแยกหนึ่งพจน์ออกมาเลยนะเป็นเศษส่วนของใครของมันเลยข้างบนมีสามใช่ไหมก็จะมีเศษส่วนที่เป็น สามเอ็กซ์ ทั้งหมดสามอัน แล้วหน้าที่ของนักเรียนนักเรียนก็คิดแบบ เอกนามหารเอกนามเลย นะ คิดแบบเอกนามหารเอกนาม คิดทีละคู่ทีละทีละอันไปคิดที่อันนี้คิดอันนี้ก่อนค่อยคิดอันนี้แล้วก็ค่อยคิดอันนี้นะคะ อ่ะมาดูตัวนี้นะ ห้าหารสามหารได้ไหมแม่สุคูณแม่สามหารลงตัวแม่สามหนึ่งสามสามสองได้หกอ่ะ หารไม่ลงดังนั้นสัมประสิทธิ์มันก็ยังจะคงเป็นห้าส่วนสามอยู่ ต่อไปมาดูตัวไป x x กำลังสามหาร x กำลังหนึ่งนะคะก็จะเป็น x ยกกำลังสามลบหนึ่ง นะก็จะเป็นตัวข้างบนนะตัวตัวข้างบนเป็นตัวตั้งสามเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบกับตัวข้างล่าง ต่อไปลบ ก็พิจารณานี้ต่อ นะคะเก้ากับสามเนี่ยมันท่องสุคูณมันตัดทอนได้ไหมล่ะสามหนึ่งสาม สามสามเก้า ตัดทอนได้เหลือสาม นะแล้ว x ล่ะ x กำลังสองหารด้วยข้างล่าง x กำลังหนึ่งล่ะ นะหารได้สมบัติของเลขกำลังก็เขียน x หาร x หาร x หาร x ฐานก็จะเป็น x เหมือนเดิมนะกำลังสองลบหนึ่ง นะสองลบหนึ่ง ต่อไป บวกกับ นะสุดท้ายละเอกนามหารเอกนามเอาตัวเลขกับตัวเลขหารกัน สามหนึ่งสาม สามหก สิบแปด นะคะ x กำลังหนึ่งกับ x กำลังหนึ่งเหมือนไหมลูกไม่ต้องไปเสียเวลาลบไปเสียเวลาตัดไปเลยตัด x ตัด x x ท่องไม่ x ไง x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  อ่าตัดทอนไปเลยเพราะท้ายก็เหลือแค่หก x ไม่เหลือแล้ว เหมือนกันตัดกันทิ้งไปเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ใช่ไหม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ก็คำนวณต่อนะคะ ข้างหน้าสัมประสิทธิ์ได้ห้าส่วนสามนะคะ ได้ x ยกกำลังสองนะคะ จะเขียนอยู่ในรูปนี้หรือรูปดึงสัมประสิทธิ์ออกมาก็เหมือนกันนะนักเรียนนะ อ่า อันนี้คือรูป อ่า เขียนแบบนี้ก็ได้ x กำลังสองจะอยู่ข้างบนคู่กับห้า ห้า x กำลังสองส่วนสามก็ได้นะคะ หรือจะดึง x ออกมาก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมเขาจะดึง x x ออกมาแบบนี้ ความหมายเหมือนกันค่ะ มันก็คือห้าคูณกับ x ยกกำลังสองเนี่ย มันก็คือห้าคูณกับ x ยกกำลังสอง เพราะ x กำลังสองนี่มีส่วนเป็นหนึ่งไงคะ นะจะเขียน จะเขียนห้าส่วนสามแยกออกมาจาก x กำลังสองก็ได้ หรือจะไม่เขียนแยกเขียนรวมกันก็ได้ สองตัวนี้เหมือนกัน สัมประสิทธิ์ก็เป็นห้าส่วนสามอยู่ดีนะ สัมประสิทธิ์ห้าส่วนสาม ตัวแปร x กำลังสอง ต่อไปลบกับ สาม x สองลบหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งค่ะ สาม x เฉยๆ บวกหก นะ นี่คือคำตอบ นะนี่คือคำตอบ นี่คือวิธีการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะ ในระดับมหนึ่งเราจะเรียนแค่นี้นะคะ ก็คือเป็นหลายพจน์หารด้วยหนึ่งพจน์ แต่จริงๆมันหารด้วยหลายพจน์ก็ได้นะ แต่เขาเอาค่อยเก็บไปเรียนมสองมสามนะคะ ทริคเทคนิคก็คือนะคะ ถ้ามีหลายพจน์หารด้วยหนึ่งพจน์ ให้แยกตัวส่วนเป็นของใครของมันไปเลย แล้วก็นั่งหารเหมือนวิธีการหารเอกนามด้วยเอกนามนะคะ เอาตัวเลขหารตัวเลขไป เอาตัวแปรหารตัวแปรไป ทำแบบนี้ค่ะ ทีละชุด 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 ทีละชุดนะ หนูก็จะได้คำตอบออกมานะโอเคนะคะ ขอให้เรียนโชคดีกับการสอบนะคะ แนวข้อสอบเดี๋ยวจะบอกไปในไลน์นะคะ ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้เข้าสอนออนไลน์นะ เพราะว่าวันศุกร์ครูต้องติดภารกิจย้ายห้องการเงินขนย้ายตึกนะคะ ย้ายย้ายของทั้งห้องเลย ก็ไปเขาจะทำตึกใหม่นะคะ ก็ต้องทำแบบนี้แทนนะ เพื่อที่จะสอนให้มันจบบทนะคะ ขอให้เรียนทบทวนบทเรียนผ่านแพลตฟอร์ม บนแพลตฟอร์มราชาวันนะคะ ครูทำบทเรียนไปให้แล้วนะคะ ก็เรียนได้ด้วยตนเองตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มาสอบวันพฤหัสที่สามมีนานะคะ โอเคนะคะ